โอ้โหยังไม่ได้ใส่ตัวละครเลย ก็สวัสดีผู้ชมผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำฟ้าเป็นฟ้าตายสองหลังจากที่ไม่ได้ทำมาล้านปีข้างหน้า โอ้พระเจ้ามันแย่มากๆเลยคุณรู้ไหมมันแย่มากเลยใครไม่ลองฟ้าเป็นฟ้าตายเนี่ยมันแย่มากเลย ผมจะบอกให้นะว่าฟ้าเป็นฟ้าตายอะทำนานมาก ทำนานไม่ใช่อะไรหรอก ติดลมโอเคแล้วผมก็ขาหัก ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย เราจะไปเดินหน้า อ่าทีวีแข่งอ่ะอ้าวอ้าวอือ อ้ายหล่นฉันหล่น ไม่เป็นไรฉันเป็นรับเองฉันคือมืออาชีพเลยนะแกอย่ามาว่าฉันแบบนี้นะเออ เออนี่มันหลอกข้าหรือหลอกอะไรเนี่ยหลอกข้านี่ละเชีย หัวพูดได้เอ้ย เออ นานนานนาน นานนานเอ้ยรำคาญว่ะเอ้ยนานนานเด็ดแหวงก็แบบนี้อ่ะ อือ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  รำคาญเด็กแว้นว่ะ รำคาญเด็กแว้นจริงๆเออ ถ้าแกสามารถชนะฉันได้แกเอาหลับไปเลยหนึ่งล้านดอลลาร์ หรือว่าต้องเอาน้ำมันเอาน้ำมัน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  โอ้เจ้าเป็นคนที่น่ารักจริงๆจิ๊ก ว้าวว้าวว้าว ใครอยากลองอีกไหมล่ะ กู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  ได้เวลา อ้าว ง่า ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไม่ขึ้นหรอก อืม ถ้าแกอยากคืนแกก็ต้องเอาเองดี อืม ไอ้พวกสารเลว น้ำมันของเราอยู่ไหนช่วยบอกมันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นแกก็ต้องตายซะ น้ำมันเป็นของพวกเราเลยเราก็จะเอาไปกินอย่างหม่ำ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 พูดบอยเลยแหละ แกเอาไปไหน คุณลบจากการคนพูดมากคุณลบจากการการคนพูดมากเอออะไรนะเออ คุณลบจากการคนพูดมากพูดมากเกินไปแล้วแกเป็นใคร พูดมากว่ะ ไป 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 เชื่อก็แค่หุ่นกระจอกกระจอกเองมันจะไปทำอะไรฉันได้ เฮ้ยระวังระวังระวัง แทงทิมฉันมาแทงทิมฉันมาแทง อ่า อ่า ดูเมลอนมันมันอัพอะไรขึ้นเราอย่าไปใกล้กันสารตรงนั้นนะสารมันอันตรายเอ้ยฉันไม่ได้เป็นไรแต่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 นี่พวกเรามาทำอะไรที่นี่ดีอ่ะอุ้ยฉันเกลียดจริงๆเลยก็ขอเป็นว่าจบคลิปแค่นี้แล้วนะครับแบบมันมันแบบเหนื่อยมากผมโคตรเหนื่อยคุณรู้ไหมคุณรู้ไหมผมโคตรเหนื่อยทำไมเฮลิคอปเตอร์มันมาวะเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์มาได้ไงอ่ะเจ้า